หลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลา แล้วไปกรุงเทพหมด
น้ำมันพักดาลง
อ้าวใช่เห็นลุงมนอยู่บ่เดี๋ยวนี้ เห็นลุงมนอยู่บ่
เห็น <laughs> ธรรมอุทยาน
หลวงปู่ศิลา
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
สิริจันโท ไปให้เมสีได้ไป พอแล้ว บาทใหญ่ กับพัดลมบ่ได้เสียบปลั๊กกระหมุนอยู่เลยโอ้ยหลอนขนาด <laughs> โอ้อย่างหลอนเลย
ลุงม่อน
เออ
อันตะปอมตะปอมกระถ่ายรูป
บ่ได้เสียบปลั๊กพัดลมก็หมุนได้ นาค วัดปู่ศิลาครับ มามาแล้วครับนาควัดปู่ศิลาครับ ตอนนี้ก็กำลัง จะข้าม ทางไปฝั่งรูปปั้นยักษ์แล้วครับ โอ้หอระฆังไปตีหอระฆังกันบ่ หอระฆังครับ งาม เอาละครับตอนนี้ก็ข้าม ตอนนี้ก็ข้ามถนนหนทางอ๋อหนทางบ้านผมนี่แหละครับ มาแล้ว เอ็ดเอ็ดมาแล้ว บรรยากาศ
แปดแปดห้าบ่มี แปดแปดห้าไม่ไหม
มาแล้วถึงแล้วปู่ศิลา นี่นี่
<laughs> เห็น
เห็นนี่เราเห็นแล้วแล้ว
เห็น
นะพอแล้ว นี่โอ้ยใหญ่ นี่ครับ บาเลอร์ มาเลยปู่เอ้ยได้บุญได้
มีโชคมีลาภ
ท้าทายให้แน่ ยังยังเสียดายเขาเนี่ย
ขวัญขวัญไทยบังหมดเนี่ยนี่ ขวัญไทยบังหมดเนี่ย
ไม่ไปไม่มาเราเห็นว่า มีถ่ายต่อ อ่าครับเจอละ ละนี่ ปู่แล้วปู่